วันนี้หมอจะมาเจาะลึกคนที่มีปัญหาจากการไปผ่าตัดดึงหน้าทำไมมันถึงไม่ work ทำไมมันถึงไม่ดี อย่าเพิ่งรีบไปผ่าตัดดึงหน้านะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูเคสนี้มีใครไหมครับ ที่ไปผ่าตัดดึงหน้ามา หรือไปผ่าตัดมาแล้วแล้วยังรู้สึกว่ายังไม่ดีขึ้น หรือเกิดปัญหายังไงคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันด้วยนะ นี่คือรูปของคนไข้หมอที่อนุญาตนะครับ เป็นคุณแม่ของคนไข้เก่าของหมอนะครับ ที่หมอช่วยดูแลและได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ คุณแม่ไปผ่าตัดดึงหน้ามาเรียบร้อยเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ มีรอยแผลที่บริเวณไรผมเย็บสวยงาม หลังจากไปผ่าตัดมาเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่าใต้ตามันก็ยังดูลึกอยู่ ยังดูห้อยอยู่ ร่องแก้มก็ยังดูลึกก็ยังดูห้อยมันเป็นเพราะอะไร ข้อดีของการผ่าตัดคือมันได้กรีดลงไปที่ชั้นกล้ามเนื้อลึกที่เรียกว่าชั้นกล้ามเนื้อสแมนและเราเย็บมันขึ้นมา มันรวดเร็วทันใจ แต่อย่าลืมนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปเย็บชั้นกล้ามเนื้อมาแล้ว จะดึงมันขึ้นมาแล้ว แต่ผิวชั้นบนของเรายังเป็นผิวเดิม ยังเป็นกระดูกที่สึกเหมือนเดิม หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าผ่าตัดแล้วจะจบ ผ่าตัดแล้วสวยไปเลย 10 ปี 20 ปี ถาวรตลอดชีวิต เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับดรโอมานะครับ เป็น plastic surgeon เป็นคุณหมอผ่าตัดที่หมอไปเจอที่ปารีสที่อิมแคสเขาบอกว่าก่อนเขาจะจับคนไข้ไปผ่าตัด เขาซ่อมผิวชั้นบน เขาเสริมกระดูกคนไข้ก่อน ฟื้นฟูหน้าให้ดีก่อนแล้วค่อยไปผ่าครับ เพื่อให้ผลการผ่าตัดนะครับ ยิ่งดีขึ้นและได้ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวนะครับ นี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังจากที่ได้มาฟื้นฟูกับทีมแพทย์หมอซีครับ คุณหมอในทีมหมอซีครับ เคสนี้นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ เวลาที่ผิวชั้นบนมันแน่นขึ้นมันเด้งขึ้น จะยิ่งทำให้ผลการผ่าตัดของคุณแม่ดีขึ้นครับทำให้ใต้ตาคุณแม่เรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มเรียบเนียนขึ้น มุมปากเรียบเนียนขึ้น ผิวเด้งมาก เวลาเราดูโฆษณาเราจะไม่ได้เห็นตัวเลขงานวิจัยนี้ครับ พลังงานที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบนคือ monopolar RF ถ้าเราดูตัวเลขงานวิจัยจะเห็นว่ามันสามารถที่จะซ่อมผิวชั้นบนได้ดีกว่าพลังงานกลุ่ม focus ultrasound เพราะ focus ultrasound มันเป็นการซ่อมด้วยพลังงาน dot เล็กๆ ลงชั้นกล้ามเนื้อลึกครับ แล้วคุณลูกเขาเป็นคนไข้เก่าหมอเคยยิง ArBeaute ถ้ามันเจ็บถ้ามันทรมานเขาไม่เอาคุณแม่อายุ 71 มายิงแน่นอนครับ แล้วถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนก่อน มันจะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าจนหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติ ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์ถ้าจะฉีด Filler ฉีดเสริมกระดูกแล้วฉีดน้อยๆครับ กระดูกสึกเกิดจากธรรมชาติครับ อายุเกินเลข 3 กระดูกจะสร้างน้อยกว่าสลายผลรวมมันก็คือสึก ฉีดกระดูกขอบเบ้าตาใช้แค่ 0.5 ซีซี กระดูกร่องฟันเคี้ยวใช้แค่ 0.5 ซีซี แล้วถ้าจะฉีดขมับใช้แค่ 0.5 ซีซี หมอซีไม่ใช้ยาหิ้ว ไม่ใช้ยาปลอม หมอซีใช้ Filler สวิตงานวิจัย 20 ปีครับ และหมอซีได้รางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมิร์กและได้รับเชิญให้บินไปที่ งานประชุม IMCAS ที่ปารีสนะครับ ได้เจอคุณหมอเก่งๆ จากหลากหลายประเทศทั่วโลก หมอมีโอกาสได้discuss แลกเปลี่ยนความรู้กัน ใครอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติม สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอได้เลยนะ และถ้าใครมีคนรอบตัวที่กำลังจะไปผ่าตัดดึงหน้า อย่าลืมฝากแชร์ต่อวิดีโอนี้ให้เขาได้มาดูกันก่อนนะครับ